โธ่เมาบ้าอะไรนี่ยังไม่ได้ครึ่งเลยเว้ย เฮ้ย
คุณเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายหรือเปล่า
คุณแม่ค่ะเดี๋ยวเราแวะซื้อเสื้อร้านพี่ป้อมกันอีกไหมคะมินนี่อยากได้มากเลยค่ะ
นี่ไงซื้ออีกเหรอที่ขนมานี่ก็เยอะแล้วนะไม่เอาตู้เสื้อผ้ามาด้วยล่ะ
มาว่าแต่มินนี่ดูพี่แม็กซิแต่งตัวเหมือนจะไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนอะ
อะไร นี่พี่ก็แต่งปกตินะทำไมอะ
นี่ปกติเหรอปกติไปบ้านคุณตาคุณยายใครเขาใส่กันแบบนี้ จะไปอวดสาวแถวนั้นละสิ เบาๆหน่อยเธอพ่อคุณ
เนี่ย พอเลยลูกไปแหย่พี่เขาไปหนูไปนั่งหลังไปลูกไปแซวกันอยู่ได้ เดี๋ยวคุณตาคุณยายรอทานข้าวเย็น จะไปทันกันไหมเนี่ย โอ้ย
น่ากลัว
ดีนะคะที่เบรกทัน
ใช่
แย่เลย
จ้ะ
แล้วมากันแล้ว
สวัสดีค่ะคุณตา
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับคุณยายแม่คิดถึงคุณตาคุณยายจังเลยครับ
นี่ก็คิดถึงคุณตาคุณยายเหมือนกันค่ะ
พรุ่งนี้วันพระเหรอพ่อเห็นเตรียมของเยอะแยะเลย
ใช่ พรุ่งนี้ไปด้วยกันนะลูกนะ
ค่ะ
พรุ่งนี้วันพระใหญ่นะหลานนะไปทำบุญที่หมู่ญาติเราด้วยกันนะ
โอ้โห ตื่นเช้าอีกแล้วเหรอครับ
เอาหน้าตื่นเช้าหน่อยไปทำบุญที่วัดกัน
ตา นั่นรูปใครเหรอครับ
อ๋อ เองไม่เคยเห็นแล้วสิ เนี่ยรูปปู่ทวดเอง แกตายตั้งแต่ยังเด็ก
แล้วเป็นอะไรถึงตายอะคะคุณตา
จะให้ตาเล่าให้ฟังไหมล่ะหลาน
ไม่เอาอะมินนี่กลัว
ไม่ต้องกลัวหรอกลูก คุณตาก็หลอกให้หลานกลัว ท่านน่ะใจดีคอยปกป้องคุ้มครองลูกหลาน ยายอะนะรู้สึกว่าเวลาจะเกิดเหตุอะไรอะก็จะเหมือนมีคนมาคอยเตือน ยายว่านะก็คงเป็นท่านนั่นแหละ ช่วยเก็บของนี่ก่อนนะลูกนะเดี๋ยว
แม็กมินนี่ ไปเอาของไปเก็บที่ไปลูกไปเอาไปจัดในห้องนะแขวนด้วยมันจะได้ไม่ยับเนี่ย
ครับ
ถุงนี่เอาไปไว้ในห้องแม่ช่วยแม่นะ
ของก็เยอะด้วยนะ
แม่หนูช่วยแม่ดีกว่า
มาทำกับข้าวกัน ผัดผักใส่กุ้งไม้ ไม่ได้ผัดกุ้งเนี่ยโอ้โหนี่ มาทำกับข้าวกัน
เฮ้ย
เป็นไรลูก
เปล่าครับ
เอาเสื้อคอนเสิร์ตไปด้วย โอ้
อ้าวไอ้บังไอ้ป้องจะตายไปมันจะไปเป็นเปรตนะแกขโมยของพระ
ทำไมถึงเป็นเปรตล่ะคะ
ก็อาหารเหล่านี้ญาติโยมก็จบหัวถวายมา ถ้าใครกินก่อนก็เหมือนขโมยของวัด ตายไปก็ต้องไปเกิดเป็นเปรตสิลูก
วันก่อนตาสมแกบอกว่าแกเห็นเปรตอยู่หลังวัด ร้องเสียงแหลมดังมาก ปากเนี่ยเล็กเท่ารูเข็ม มือเนี่ยใหญ่เท่ากับใบลาน เขาเล่ากันว่าแกเป็นสัปเหร่อเก่าแกชอบขโมยของวัด
จริงเหรอคะ
อยากเห็นไหมเล่า
ไม่เอาอ่ะมินนี่กลัว
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวตาสมอะแกเคยเป็นญาติเราเองแหละ
ญาติเราเหรอคะ จริงเหรอคะ
นี่ จะกลัวไปทำไมเนี่ย ยังไม่ได้เห็นจริงๆสักหน่อย
ทำไมอ่ะเขากลัว
แม่ครับ เดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ไปเลยค่ะ
วันก่อนตาสมแกบอกว่าแกเห็นเปรตอยู่หลังวัด ร้องเสียงแหลมแหลมมาก ปากเนี่ยเล็กเท่ารูเข็ม มือที่ใหญ่เท่ากับใบลาน เขาเล่ากันว่าแกเป็นสัปเหร่อเก่าแกชอบขโมยของวัด
เฮ้ย
เป็นไรวะ
โหทักษะเดี๋ยวโบกเลย
โอ้ยไอ้ขวัญอ่อนเฮ้ยกลับมาเมื่อไหร่วะเนี่ย
เมื่อวาน
เมื่อวานเหรอเย็นนี้เลยดีกว่า ไปร้านลุงยาวกัน ช่วยโต้งไปเลยเว้ย ไปป่ะไปป่ะ
ไปดิไปดิ
เอ้ย เดี๋ยวทำไมมึงไม่กินวะ
เออทำไมมึงไม่กินวะ ไม่เอาอ่ะ เจ็บคอ
แหมมึงอย่ามาพูดมึงกลัวแม่มึงตีอะดิเอ้ยมันไม่กินเลย
ไร้สาระว่ะ
ไม่
กินกูกินนะ
เออมึงกิน
เฮ้ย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 
อย่าห้ามกู
เดี๋ยวมึงก็เมาเนี่ยกินแม่งเยอะนะโห พวกมึงนี่แม่งเมานี่หว่า ป้าครับเก็บตังค์ด้วยครับ
ไอ้โต้งฝากส่งไอ้แม็กด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ โอเค
ไหวมึงไกล
เจอกันเจอกัน
เออ
เฮ้ยเจอกันเจอกันเฮ้ย มาซ้อนเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวขับให้
เฮ้ย มึงดูถูกว่ะ ไปขึ้น หรือมึงจะเดิน
เฮ้ย ขับดีๆดิวะ เฮ้ย ขับรถดีๆดิวะ เมาวะเนี่ย
เมาว่าอะไรโถนี่ยังไม่ได้ครึ่งเลย
แม่ แม่ช่วยแม่ด้วยครับ แม่ แม่โดนรถชน ไอ้โต้งก็เป็นอะไรไม่รู้ครับแม่ แม่ แม่ครับ แม่ แม่ดีแม่ไหมแม่ครับ มินนี่ มินนี่ดีพี่ไหม มินนี่
เพื่อนสนิทหนูค่ะ
มีใครดีแม็กไหม
ทุกคนเลยค่ะ คนนี้ตลกที่สุดในห้องเลยค่ะ
เฮ้ยโต้ง ไอ้โต้ง พี่ช่วยผมด้วยพี่ช่วยเพื่อน เฮ้ย พี่ครับพี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ อย่าเข้ามา อย่า
ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องกลัวนี่บ้านเราเอง ข้าอยู่นี่แล้วใจเย็น
น้องเป็นใครอ่ะ
ข้าปู่ทวดเอง
ปู่ทวด
เนี่ยลูกปู่ทวดเองแกตายตั้งแต่ยังเด็ก
เอ็งแกล้งข้ารู้
นี่เราตายแล้วเหรอเนี่ย ว่าเราฝันไป
เอ็งก็ไม่ได้ฝัน
เฮ้ย
แล้วเอ็งก็ไม่ได้ตายด้วยแค่วิญญาณเอ็งหลุดออกจากร่างก็เท่านั้นเอง
ฮะอะไรนะวิญญาณหลุดจากร่างก็ตายแล้วดิโอ้โหนี่เราตายแล้วเหรอเนี่ยทำไมเราตายเร็วอย่างนี้เนี่ยโอ้โหไม่น่าเลย
ไอ้นี่นี่ พูดไม่รู้ฟังก็ข้าบอกเองแล้วไงว่าเองยังไม่ตายแค่วิญญาณเองหลุดออกจากร่างยังไม่ถึงคราวตายของเองเองจะตกอกตกใจตีตรงไปก่อค่ายทำไมฮะ
จะไปไหนอะครับ แล้วแม่กับน้องผมจะรู้ไหมว่าผมยังไม่ตายอ่ะผมแค่วิญญาณหลุดออกจากร่างแล้วถ้าเขานึกว่าผมตายแล้วแล้วผมไม่เผาผมก็ตายจริงอะสิครับผมยังไม่อยากตายอ่ะผมอยากไปหาแม่
โอ้ยเอ็งอย่ามากความตามเข้ามา
เฮ้ย โห นี่บ้านปู่เหรอครับ
เขาเรียกว่าวิมาน
แล้วคนพวกนี้เป็นคนใช้ปู่หมดเลยเหรอครับ
เขาเรียกว่าบริวาร เอาล่ะ เดี๋ยวข้าจะไปส่งเจ้าเข้าร่างเอง แต่ก่อนที่เราจะออกนอกพื้นที่ ข้าจำเป็นต้องไปขออนุญาตอากาศเทวา เทวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่ในแถบนี้เสียก่อน
เทวดาผู้มีศักย์ใหญ่อยู่ที่ไหนเหรอครับ
เออ เดี๋ยวเจ้าก็รู้เองแหละ ผมมาขออนุญาตออกนอกพื้นที่เพื่อไปโรงพยาบาลส่งวิญญาณหลานกลับเข้าร่างครับ
อืม รีบไปเถอะ มันยังไม่ถึงคราว โตขึ้นเยอะเลยนะ กลับไปแล้วอย่าลืมหมั่นสั่งสมบุญเอาไว้มากๆด้วยล่ะ
ทำไมเขา
ท่านสิ
ทำไมท่านพูดเหมือนรู้จักผมด้วย
ลำดับญาติเดี๋ยวเองจะงง เอาเป็นว่าตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ท่านเป็นญาติของเราก็แล้วกัน
ญาติเรา
ท่านน่ะทำบุญไว้เยอะ ชอบสร้างวัดสร้างโบสถ์พอละโลกก็เกิดมาเป็นอากาศเทวาที่มีวิมานอยู่ในอากาศแบบนี้ไง
ข้าไปละ
ปู่ครับงั้นผมก็กลับเข้าร่างได้แล้วใช่ไหมครับ
รอก่อนข้ายังมีกิจที่ต้องไปทำ
กิจอะไรที่ไหนเหรอครับ
เดี๋ยวก็รู้ขี้สงสัยจริง
ปู่ทวดครับ ที่นี่ที่ไหนครับ
ข้ามาตรวจงานนางไม้
มีอะไรให้รับใช้เจ้าคะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องให้เตือนเลยนะ
ใครครับปู่
นี่นางไม้ ช่วงนี้